วันนี้มาเดินตลาดมอดินแดงของชาวมขไข่
มาเจอร้านนี้คือดีมากจนอยากให้เพื่อนๆได้มาลองกัน
กับร้านชาจัง
ชาจังชาชี ร้านชาผลไม้ครีมชีส homemade ที่ไม่เหมือนใคร เชื่อว่าร้านนี้จะถูกใจใครหลายคนแน่
เชื่อ แกมีที่ไหนเพียวมัชชา สี่สิบเก้าบาท
ๆชมพู่คิดว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อันนี้ก็คือถูกใจชาวมอขอไข่แน่นอนค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีโปรโมชั่นรัวๆการซื้อเครื่องดื่มที่ไม่น่าเบื่อแล้วก็โคตรสนุกเลยสั่งเลยค่ะเมนูนี้เพราะเป็นการรวมเอาสองอย่างที่ชมพู่ชอบมากมาไว้ด้วยกัน
เป็น ต้อง มันเข้ากันได้ยังไงงง
เธอใครใส่ช็อกโกแลตดูไบต้องลองเมนูนี้นะคะ
ความเข้มของโกโก้ ความมันของถั่ว ความนัวของครีมชีสคือมันโอ้ย
จะบอกว่าจุดเด่นของที่ร้านคือครีมชีส homemade นี่แหละสูตรลับของที่ร้านที่เขาคิดมาเองนะคะ
เป็น
แต่ว่าเราไปขอให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมถามว่าเจ้าของร้านเล่าให้ฟังไหมเล่าจ้า
แล้ว คือ
เอางี้สรุปง่ายๆคือครีมชีสของเขาเนี่ยเข้ากับทุกเมนูเลยจ้ะอร่อยมากหรือเพื่อนๆอยากจะลองทานแบบไม่ใส่ครีมชีสอย่างนี้ก็ได้เช่นกันลองกินเถอะมันอร่อยจริงๆ
หรือ แต่
เจ้าของร้านคุยสนุกมากคุยไปคุยมาคือเขาทำเมนูอื่นให้ฉันชิมด้วยจ้าน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆลูกค้าร้านนี้มา
น่า
confirm ด่วนๆพิกัดร้านนะคะ อยู่ตลาดมอดินแดงด้านหน้าเลยจ้าหาง่ายแน่นอนทุกวันบ่ายสามถึงสามทุ่ม
เปิด ไปกันไปกัน